เอามาดูอีกหนึ่งเรื่องวันนี้เรามีการนำเสนอโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบปะประชาชนค่ะในพื้นที่กลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างหรือว่าอีสานตอนล่างการทำงานของคณะสมาชิกวุฒิสภาในการลงพื้นที่ให้กับพี่น้องประชาชนเขาจะไปแก้ปัญหาเรื่องอะไรบ้างไปติดตามได้จากรายละเอียดเลยค่ะ
ค่ะ
โครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชน ถือเป็นโครงการที่แสดงให้เห็นถึงการลงพื้นที่อย่างจริงจัง และทำงานด้วยใจของสมาชิกวุฒิสภา ซึ่งไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ภาคไหนของประเทศ ก็ลงพื้นที่รับฟังเรื่องร้องเรียนและปัญหาของพี่น้องประชาชน เพื่อติดตาม เสนอแนะ และเร่งรัดในการดำเนินการในทุกๆปัญหาที่เป็นความเดือดร้อนของประชาชน
ผมวัลลภ ตังคณานุรักษ์ในฐานะรองประธานนะครับที่รับผิดชอบดูแลถ้าใช้ภาษาชาวบ้านก็คืออีสานใต้ แต่ถ้าภาษาเป็นทางการคือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างนะครับ ในภาคอีสานตอนล่างเนี่ยก็จะไล่มาตั้งแต่นครราชสีมาวิ่งมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลอำนาจเจริญหากไปชัยภูมิแล้วก็ยโสธร <coughs> นี่คือพื้นที่ทั้งหมดที่คณะกรรมการชุดนี้รับผิดชอบดูแลอยู่นะครับ ทีนี้เมื่อเราลงไปนี่นะครับ ว่าไปแล้วภารกิจก็ชัดเจนเราลงไปเพื่อพบพ่อแม่พี่น้องประชาชน ไปพบเพื่ออะไรเพื่อรับฟังว่าสิ่งที่ประชาชนประสบปัญหาอยู่ในพื้นที่นั้นเนี่ยประสบปัญหาอะไรบ้างว่าไปแล้วก็มีปัญหาที่มันหลากหลายปนเปกันหลายเรื่องนะครับแต่หลักๆแล้วนะครับก็จะมี3เรื่องด้วยกันนะครับเรื่องที่1ที่เป็นปัญหามากก็คือเรื่องเกี่ยวกับน้ำ เพราะว่าอีสานเนี่ยไม่ว่าอีสานบนอีสานล่างเนี่ยจะมีปัญหามากคือเรื่องความแห้งแล้งนะครับดินแตกระแหงนั้นปัญหาน้ำเนี่ยก็เป็นปัญหาใหญ่นะครับ ที่ไปที่จังหวัดใดก็ตามเนี่ยสิ่งที่ชาวบ้านจะพูดมากคือไม่มีน้ำนะฮะหรือถ้ามีน้ำคือน้ำท่วมเลยนี่เป็นต้น ปัญหาที่2เป็นเรื่องของ ที่ดินทำกิน อันนี้มักจะเป็นเรื่องปัญหาเอกสารสิทธิ์ทางที่ดินปัญหาที่3น่าจะเป็นปัญหาเรื่องผลผลิตทางการเกษตร ว่าไปแล้วเนี่ยมันก็มีตั้งแต่ ต้นทางกับปลายทางคือเมื่อมันแล้งเนี่ยผลผลิตก็ได้น้อยแม้ว่าชาวบ้านจะเปลี่ยนจากการไปทำอาชีพเสริมอย่างอื่นแต่ก็ตามเนี่ยก็มีปัญหาตรงปลายทางคือว่าจะส่งไปขายได้ยังไงก็เป็นเรื่องการตลาด
ปัญหาของเราก็คือการขาดแคลนน้ำในการทำการเกษตรนะคะ เราเสนอปัญหาให้ท่านสวได้รับทราบนะคะ ท่านก็โครงการมาช่วยทันทีเลย
ขอบคุณท่านสมาชิกวุฒิสภาที่ได้ให้ความกรุณาเราในเรื่องการไปขุดเจาะน้ำบาดาลให้
เราเนี่ยทำหน้าที่เป็นสะพานเชื่อม นะครับระหว่างตัวเราเชื่อมระหว่างประชาชนไปสู่ภาคนโยบายนั้นก็อยากจะเรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนว่าการเป็นสะพานเชื่อมนี่สำคัญมากจะสำเร็จได้ต่อเมื่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนเห็นประโยชน์ของมัน และก็ยืนยันว่าทุกครั้งที่ไปเนี่ยชาวบ้านเห็นประโยชน์เขาอยากให้เราไปก็อยากจะบอกว่าเมื่อผู้ใหญ่ไปถึงจะเป็นสสสวหรือใครก็ตามที่ไปเนี่ยสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องบอกคือบอกความทุกข์ที่เรามีให้ดังที่สุด ให้ชัดที่สุด
ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องแหล่งน้ำ การเกษตร หรือที่ดินทำกิน ทางคณะสมาชิกวุฒิสภา ในโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชน ในพื้นที่จังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ก็ลงพื้นที่ตรวจสอบ และเร่งรัดในการแก้ปัญหาของประเทศ เพราะเล็งเห็นว่าปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนต้องมาอันดับที่1
ค่ะคุณผู้ชมคะยิ่งดูก็ยิ่งรู้นะคะว่าบรรดาท่านสวของเราเนี่ยนะคะทำงานกันอย่างเข้มข้นแล้วก็จริงจังมาก